ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปรงทำขนมแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะเชฟมดจะมาบอกว่าทำไมเนี่ยเราจะต้องเลือกแปรงทำขนมให้ถูกต้องนะคะ เหมาะกับการใช้งานด้วย แล้วก็จะมาบอกเล่าว่าแปรงแต่ละชนิดเนี่ยเขามีวิธีการใช้ต่างกันยังไง เรามาดูแบบแรกกันก่อนเนาะ แบบแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือเป็นแปรงซิลิโคนแบบนี้เนี่ย เนื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นุ่มๆ แปรงแบบนี้นะคะ เหมาะมากที่สุดเลยก็คือไว้ทาถาดค่ะนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าแรงกดนะคะ แรงที่ได้ดีมากเลยเนี่ย นะคะ แล้วก็ พูดถึงขนแปรงของเขาอะข้อดีคือทำให้ขนแปรงเนี่ยมันไม่ได้ร่วงง่ายๆนะคะ ไม่เหมือนกับพวกนี้ค่ะ เวลาที่เราทานะ แล้วขนแปรงหลุดร่วงเนี่ย แล้วเกิดไปปนเปื้อนอยู่ในขนมเนี่ย มันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยคิดว่าร้านของเราสกปรกได้นะคะ ก็แนะนำให้เวลาทาถาดนะคะ ให้ใช้แปรงแบบนี้จะเหมาะกว่า แล้วก็แปรงแบบนี้เนี่ยเหมาะกับอีกแบบนึงคือเวลาที่เราต้มส่วนผสมที่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ หรือว่าใครที่ทำเป็นพวกอิตาเลียนเมอแรงเนี่ยก็จะใช้ไว้สำหรับชุบน้ำนะคะ แล้วก็รอบๆของขอบหม้อเนี่ย อันนี้ก็จะช่วยได้ดีนะคะ อันนี้คือเหมาะกับการใช้งานแบบนี้ ส่วนตัวไม่แนะนำนะคะ ให้ไปทาไข่บนหน้าขนม หรือว่าไปใช้งานประเภทอื่น เพราะด้วยขนแปรงของเขาค่ะ มันค่อนข้างหนานะคะ เรามาใช้แบบนี้ดีกว่าค่ะ แบบที่เป็นขนสังเคราะห์แบบนี้นะ เป็นขนสังเคราะห์ เห็นไหมว่าเนื้อเขาอ่ะจะมีลักษณะที่นุ่มละมุนกว่านะคะ แล้วก็มดจะบอกว่าตัวนี้ไว้ทาไข่ดีกว่ามากๆเลยนะ เนี่ยลักษณะของเขามันจะนุ่ม เวลาที่เรา เอาแปรงนะคะ เวลาที่เราเอาแปรงเนี่ยจิ้มลงไปที่ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ทาบนหน้าขนมเนี่ย มันจะทำให้เนื้อซอฟต์มากๆเลยเนี่ย เราลองดูก็ได้ค่ะ เวลาที่เราทาเนี่ยเขาจะสัม-สัมผัสได้นุ่มนวลกว่านะคะ ถ้าเทียบกับแบบนี้ ที่ดูแล้ว ทายังไงคะ ก็ มันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เป็นรอยๆ ทำให้ขนมของเราไม่สวยด้วยนะคะ หน้าขนมของเราไม่สวย แล้วก็ทำให้เกิดแบบเหมือนกระดำกระด่าง ก็แบบนี้จะเหมาะกว่า ส่วนแบบนี้ที่เอามาให้ดูอีกอันนึง สังเกตไหมว่าขนเขาอะมีลักษณะนุ่มกว่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ย ถ้าเทียบกับสองอันเนี้ย มดจะบอกว่าตัวเนี้ยคือดีกว่า ดีกว่าจริงๆ แต่ข้อเสียของเขาด้วยความที่เขานุ่มนะคะ แล้วก็จากที่มดสังเกตนี่คือเขาหลุดง่ายเนี่ย ขนาดมดหยิบอยู่เงี้ยยังหลุดง่ายเลย เนาะ เวลาเราเลือกแปรงนะคะ ถ้าเลือกเป็นขนที่ เอ่อ ไม่ใช่ขนสังเคราะห์นะคะ เป็นแบบนี้เนี่ย มดก็แนะนำว่าควรจะเป็นให้ดูแล้วเนี่ย คือให้เก็บรักษาแบบดึงออกมาเนี่ยขนไม่ได้หลุดนะคะ ก็คือยังใช้ได้ แต่ส่วนมากที่มดเจอเนี่ยเขาก็จะหลุดง่ายอย่างนี้ เหมาะกับอะไร เหมาะไว้สำหรับปัดแป้งนะคะ ปัดแป้งแบบนี้ ออกจากออกจากขนมพวกขนมตระกูลโมจิต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นขนมอะไรที่ต้องปัดแป้งขนมเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ยคือที่ต้องใช้แป้งปัดที่ตัวขนมอีกทีนึงอันนี้ก็คือจะเหมาะมากๆเลยนะคะแล้วก็วิธีการดูแลรักษา แปรงทุกชนิดนะคะถ้าเป็นแบบนี้ข้อดีเมื่อเรา เมื่อเราทาเนยแล้วนะคะเราสามารถพาเขาเนี่ยไปลวกน้ำร้อนได้นะคะแล้วก็ล้างผึ่งให้แห้ง ส่วนสองแบบนี้นะคะที่มดอยากจะแนะนำก็คือว่า ถ้าอยากให้แปรงอยู่กับเราไปนานๆแปรงทาขนมอยู่กับเราไปนานๆขนไม่หลุดร่วงนะคะ เราควรจะแยกเขานะคะล้างออกจากพวกวัตถุดิบต่างอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น วัตถุดิบอะไรเอ่ออุปกรณ์อะไรก็แต่เนี่ยนะคะเราควรจะแยกเขา เจ้าขนสังเคราะห์พวกนี้มันหลุดร่วงง่ายนะคะเมื่อเขาเริ่มหลุดร่วงแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้เตรียมซื้ออันใหม่ได้เลยเพราะเขาก็จะหลุดไปเรื่อยๆค่ะทยอยหลุดไปเรื่อยๆ เนาะถ้าเขายังแข็งแรงอยู่แบบนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำใครที่ใช้แปรงในการทาหน้าขนมบ่อยๆเนี่ย จะเริ่มรู้เลยว่าแปรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ ดูดซับสิ่งสกปรกนะคะแล้วก็ไข่เนี่ยไม่ควรที่จะนำแปรงต่างๆพวกนี้นะคะแปรง แช่ไว้ในตัวไข่ไก่นะคะควรทาเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งเลยบางคนเนี่ย คือเสียดายกลัวหาแปรงไม่เจอก็แช่ไว้ในไข่นะคะแล้วก็ มาทาอย่างเงี้ยไม่เหมาะนะคะเพราะว่าแปรงนี้เป็นตัวที่ดูดซับสิ่งสกปรกได้ง่ายมากเลย ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะแปรงเนี่ยมดว่าราคามันไม่ได้แพงมากแล้วก็สามารถซื้อใหม่ได้ในเมื่อถ้าเขาเนี่ยเกิดชำรุดแล้วนะคะก็ควรจะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้แปรงทำขนมนะคะอันนึงไม่ถึงร้อยบาทนะคะเราทำขนมให้ปลอดภัยกับผู้บริโภคดีกว่าค่ะวันนี้เชฟมดก็มาฝากนะคะข้อคิดไว้เรื่องของการเลือกแปรงนะให้เหมาะสมกับขนมยังไงก็ไปเปลี่ยนแปลงกันนะคะรับรองว่าทำขนมสนุกขึ้นได้แน่นอนค่ะวันนี้เชฟมดสอนเบเกอรี่สร้างธุรกิจขนมไปแล้วบ๊ายบาย